สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frangkey ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคในการเล่นฝ่ายป้องกันด่านรถไฟอ่าผมก็จำชื่อด่านภาษาอังกฤษไม่ได้นะ อ่านไม่ออกเหมือนกันมันคือด่านอะไรเนี่ย คือเมื่อกี้มันมันเขียนว่า Shafted แต่พอเข้ามามันเขียนว่า H A V V K สรุปมันชื่อด่านอะไร อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่าเป็นว่าสอนกะวิธีการเล่นฝ่ายป้องกันละกันนะด่านรถไฟ เริ่มต้นมาก็ไม่ยากเนี่ย เราไปที่กำแพงสีฟ้านี้เลยวางจุดเกิดไว้ที่กำแพงสีฟ้า ตัวที่ผมเล่นก็อ่าตัวสาย recon นะ จะเล่นเป็นตัวนี้หรือว่าจะเป็นตัวลูน่าก็ได้เหมือนกัน แล้วพอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บนี่เราก็จะมาเล่นเล่นมุม มุมตรงกำแพงสีฟ้าอันที่สองนี้ ตรงนี้เลย เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ไล่ยิงกวาดด้านซ้ายก่อน เคลียร์เคลียร์เคลียร์มุมด้านซ้ายเคลียร์มุมด้านซ้าย อย่างเงี้ยไล่ยิงเลยไล่ยิงไปโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ เนี่ยแล้วพอเราเคลียร์มุมด้านซ้ายเสร็จปุ๊บเราก็มาเล่นมุมด้านขวาต่อ นี่ไล่ยิงด้านขวาไล่ยิงด้านขวา คือผมจะไม่เข้าตรงจุด A หรือว่าอ่าตรงใต้ชานชาลามันนะ ผมจะเล่นแบบโซนด้านนอก เพราะว่าโซนด้านนอกเนี่ยมีโอกาสได้คิวแล้วก็ได้ค่าเยอะ โอ้โหซ้อนรถเหรอซ้อนรถเหรอ <laughs> ไปทั้งคนซ้อนคนขับเลย นี่เล่นมุมนี้ เนี่ยเห็นไหมได้ยิงฟรีๆ ถามว่าทำไมมุมด้านขวาถึงได้ยิงฟรีๆ เพราะว่ามุมด้านขวาแล้วเนี่ยเขาก็จะหันเป้าไปทางตรงชานชาลาไง ตรงมุมเนี้ยไม่ค่อยมีใครเล่นเท่าไหร่เราก็จะได้ยิงฟรีๆเป็นส่วนใหญ่นะครับ เนี่ยแล้วก็ไล่ยิง อันนี้คือผมไล่อัดคาบ้านมาเลยนะ เนี่ยไล่ยิงนะ ได้ยิงฟรีๆตลอด เพราะว่าฝั่งตรงนู้นจะมองตรงชานชาลาเป็นหลัก อ่า แล้วเราก็พอเก็บด้านขวาเสร็จปุ๊บเราก็โซนด้านเนี่ยไล่เก็บด้านซ้ายต่อ มุมตรงเนี้ยแบบเป็นพูดได้เลยว่าเป็นมุมหากินของผมได้เลยอ่ะ ถ้าเกิดว่าเจอฝั่งนู้นแบบไม่ตึงมากบอกได้เลยว่าแค่จุด A อ่ะฝั่งนู้นก็เจาะไม่เข้าแล้วนะเห็นไหมโอ้โหกระสุนผมหมดเนี่ยอ่าไม่เป็นไรปืนพกก็ได้ปืนพกก็เสี่ยวได้ ตอนนี้ผมจะเล่นเรียกว่าไงเล่นแบบบุกบูบูนะบุกบูบูเนี่ยอ่ะไปเลยโดน อาร์ พี จี ยิง ไม่ต้องชุบผมจะเอากระสุนใหม่ชุบทำไมอะไรยิงไปเลยเนี่ยอะไรยิงอะไรยิงแฟดอะไรมั่วหมดละโอเคมาไม่ต้องชุบแล้วนะ คือเวลากระสุนหมดเนี่ยผมชอบแบบไปบวกให้ตัวเอง <laughs> ขยันชุบซะด้วย คือเวลาผมแบบกระสุนหมดเนี่ยผมชอบแบบไล่บวกให้ตัวเองแบบแตกไง จะได้แบบเป็นการรีกระสุนด้วยไงขี้เกียจวิ่งไปเติมอ่ะไม่เป็นไรโอเคไม่ต้องชุบแล้วนะ เวลาถ้าเกิดว่าใครเล่นเจอผมในเกมไม่ต้องชุบให้ผมนะ ปล่อยผมไปเลยให้ผมไปเจอเกิดจุดตัวเอง <laughs> หมอคนนี้จะมาชุบอีกแล้วเดี๋ยวรีบกด มาโอเค เออแต่จริงๆเมื่อกี้ถ้าเกิดสมมติมันจริงๆเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่รู้จริงๆอ่ะถ้าเกิดกระสุนหมดเนี่ยเราสามารถ กดฆ่าตัวตายได้นะแล้วก็เกิดใหม่ได้นะเนี่ยเออผมก็ลืมอ่ะไม่เป็นไร เล่นแบบนี้แหละเล่นแบบนี้แหละ ก็คลิกที่ลูกฟันเฟืองแล้วก็จะมีคำว่าเริ่มนะเพื่อนๆก็ไปกดแล้วก็มันก็จะตายแล้วเกิดใหม่ได้เลย อ่านี่เทคนิคเทคนิคอ่าผมก็จะเล่นโซนอันนี้ตำเล่นตำแหน่งแบบเดิมโซนแบบเดิมผมจะไม่เข้าใต้ชานชาลาตรงจุด A นะผมจะเล่นโซนด้านซ้ายเนี่ยเข้ามากำแพงอันที่สองเนี่ยแล้วก็เคลียร์พื้นที่ด้านซ้ายเราไม่ต้องรีบดันนะเราเล่นโซนๆไปอย่างนี้แหละ เนี่ยโซนๆไปเลยยิง ปึ๊บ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 เปิดอันติไปไล่ยิงไป ไล่ยิงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกระสุนหมด นะพอเราเคลียร์เสร็จปุ๊บนี่เราก็มาตรงรถไฟ สีฟ้า โอ้โห โดน โดนพี่แวนไล่ยิงเลยอ่ะ เอ้ยเมื่อกี้ไล่ยิงเนี่ยไล่ชนใช่ไหม โอเคมาเห็นไหมจุดเกิดเดิม จุดเกิดตรงนี้ดีมากเลยนะคือเป็นมุมเหมือนมุมมุมแอบอะที่แบบศัตรูยิงไม่ได้อะ คือศัตรูไม่เห็นเอ้าแบตหมดอีกโอ้ตาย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  ไป เนี่ยแล้วก็เล่นโซนโซนนี้ไม่ต้องเข้าใต้ชายลายนะโซนซ้ายเคลียร์ซ้ายก่อนเน้นเคลียร์ซ้ายเป็นหลักนะกระสุนหมดอีก มาไล่บทไล่บท เนี่ยเก็บไปสองศพ นี่เคลียร์มุมซ้ายก่อนเน้นเน้นเคลียร์มุมซ้ายเป็นหลัก กระสุนหมดอีกเคลียร์มุมขวาต่อยิงฟรีเห็นไหมส่วนมากด้านขวาจะได้ยิงฟรีเป็นหลักนะ ด้านซ้ายเนี่ยเราอาจจะต้องสู้บ้างแต่ด้านขวานี่ได้ได้ฟรีแบบบ่อยจัดอ่ะผมขอ อ่ะอันนี้คือผมจะเริ่มแบบเริ่มดันลึกขึ้นเรื่อยๆแล้วเพราะว่าทางศัตรูเนี่ยดันเราไม่ขึ้นเลย ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยดันเราไม่ขึ้นนะเราก็พยายามแบบดันดันสูงขึ้นไปอีก เวลาเราแตกขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งเนี่ยดันเล่นเล่นดันสูงเลยหลอยพี่เหรอหลอยพี่หลอยพี่เหรอหลอยพี่เหรอ เนี่ยเล่นมุมดันสูงไปเรื่อยๆปุ๊บเปิดอันติ ตอนนี้ผมขอคือ ที่จริงๆอ่ะ ที่ผมวิ่งเข้าชันชาลาเพราะว่าผมเห็นเส้นไง ผมก็เลยวิ่งตามเส้นมาใช่จริงๆไม่มีอะไรโอ๊ยแตก จริงๆจะเล่นโซนรอบนอกเหมือนปกติก็ได้นะอันนี้แล้วแต่เลย ตอนนี้ผมแค่วิ่งตามเส้นมาเฉย โอเคมาเห็นไหม เราดันสร้างจุดเกิดสูงเนี่ยสบายออกมาปุ๊บได้ยิงเลยนะไม่ต้องวิ่งเลยเนี่ยออกมาไล่ยิงต่อได้เลยเอาแตกอีกแล้วโอ้โห โอ้โดนสไนเคาะ แต่ฝั่งนู้นไม่ตึงไหมไม่ตึงไม่ตึงสบายผมว่าจุด A ไม่แตก เนี่ย โอ้ย เอาแล้วจุดเกิดเราโดนยิงเหรอ อือหือ เนี่ย คือบางทีนะเพื่อนๆข้อเสียของการที่เราสร้างจุดเกิดเนี่ยสูงเกินไป ทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสยิงจุดเกิดเราได้ เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง safe safe ไปหน่อย อ่ะ ผมขอสร้างตรงหลังโซนกำแพงฟ้าอันแรกเหมือนเดิม ไม่อยากสร้างสูงแล้วเดี๋ยวโดนยิง นี่ก็ไล่ตัดไป อุ้ย โดนซ้ายยิง จริงๆเมื่อกี้เราต้องอย่าลืมได้ตัดด้านซ้ายด้วยนะ เนี่ยยิงไป ยิงตัด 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 โอ้โห สวย โอ้โห ระยะไกลนะเนี่ย ร้อยห้าเมตร ยิงตัดด้านซ้าย ตัดด้านซ้าย โอ้ เยอะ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  ค่อยๆ ค่อยๆแง้ม ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ยิงไป โอ้ กระสุนหมด กระสุนเราจะหมดอีกแล้ว โอ้โห ตัดรัวๆ ตัดรัวๆ ไป เคลียร์หมดแล้วก็ไปตัดด้านขวาต่อ นี่ตามสูตร เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสูตรสำเร็จ สูตรสำเร็จนี่ เพื่อนๆดูปุ๊บเอาไปใช้ตามได้เลย วาง วางจุดเกิดหลังกำแพงสีฟ้าอันแรก แล้วก็วิ่งมากำแพงสีฟ้าที่สองโซนบริเวณนี้ แล้วก็ยิงตัดด้านซ้าย เคลียร์ซ้ายเสร็จปุ๊บวิ่งขึ้น แล้วก็ไปตัดกำแพงด้านขวาต่อเนี่ย สูตรสำเร็จ สูตรสำเร็จ ดูจบปุ๊บทำตามโหดแน่นอน โอ้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โดนอะไรเนี่ย เนี่ยตัดด้านซ้าย ถ้าเกิดว่าผมเล่นด่านรถไฟเนี่ย ผมจะเล่น เล่น เล่นแบบตัดอย่างนี้เลย เล่นอย่างนี้เลย เล่นอย่างนี้เลย ตัดด้านซ้ายเป็นหลัก ตัดด้านซ้ายเสร็จปุ๊บ ตรงกลางต่อ ด้านซ้ายไม่มี เอ้า เดี๋ยว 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 หืม ด้านซ้ายเอาเรื่องเกิดไวจัด นี่ตัด ตัด ขอตัดโซนตรงกลาง ผมไม่ค่อยชอบเล่นใต้ชันชาลานะ มันเหมือนแบบเป็นมุมอับอะ ที่ศัตรูสามารถยิงเราได้จากหลายที่ เล่นอย่างเงี้ยดีกว่า มุมด้านซ้ายกำแพงเนี่ย สุดยอด ไม่ค่อยโดนหลังนะ เกิดใหม่ไป ตัดด้านซ้ายตามสูตร ดูซิมีไหม มีไหม ยิงตัดด้านซ้ายหนึ่งตัว โอเค ด้านซ้าย ต่อ ต่อ โอ้โห เยอะเนี่ย เยอะเนี่ย มาแล้ว รถมาแล้ว รถมาแล้ว โอ้โห รถมาแล้ว เจอรถไม่ต้องสู้นะ หนีนะ หนีได้หนีนะ หนีได้หนีนะ อย่าสู้ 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 หนีก่อน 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 เน้นคน เน้นคน ไม่ ไม่สน ไม่ต้องสนใจรถ หนีได้หนี ยิงโห โอ้โห ด้านซ้ายเยอะจัด เนี่ย แต่ด้านซ้ายเยอะอย่างเงี้ยพี่ชอบนะ เพราะว่าเราจะได้แบบยิงทำแต้มไง เกมนี้ยิ่งเรายิงเยอะ เราก็ยิ่งได้คะแนนต่อนาทีเยอะนะ เพราะฉะนั้นเกมนี้ต้องเน้นยิง ถ้าสำหรับผมนะ เน้นยิงสำคัญกว่ายึดจุด ทีมแพ้ทีมชนะผมไม่ค่อยสนใจหรอก เน้นคะแนน คะแนนต่อนาทีเยอะๆไปก่อน ทีมชนะแต่ว่าคะแนนต่อนาทีตัวเราเองต่ำ โอ้โห แรงลดแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเราเอาคะแนนต่อนาทีสูงๆไปเลย โอเค เฮ้ย ผมว่าผมพูดไวไปนะ เดี๋ยวจะพูดช้าๆลงหน่อยละกัน เกมมันมันแล้วแบบมันออกรสออกชาติไง ไปเกิดจุดเดิมกำแพงฟ้าอันแรกโซนไป โอเคเห็นศัตรูด้านหน้าปาแฟดไปอุ้ย โอ้โหโอ้โหด้านซ้าย <laughs> พี่ซ้ายเขาโซนแบบเขาโซนเลยอ่ะเขาไม่เขาไม่ดันเลยอ่ะ เขาโซน snipe สามสี่ตัว แล้วปืนของเราอะไรนะ เอส จี ห้าห้าสองเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นปืนไว้ยิงไกลมันเป็นปืนไว้ยิงใกล้ ยิงใกล้เนี่ยจะเป็นปืนที่แบบ โกงจัดๆเลยนะโอเคโอ้โหฝั่งนู้นก็เริ่มดันเริ่มดันเริ่มดันเขาเริ่มสู้นะเขาเริ่มสู้นะแต่เราตัดด้านซ้ายมาได้ยิงฟรี เพราะว่าคนอื่นเนี่ยจะหันเป้าไปทางชานชาลาตลอด เราอยู่มุมตรงเนี้ยส่วนมากจะได้ยิงสบายๆเนี่ยหนึ่งตัว ได้ยิงฟรีเห็นไหมยิงฟรียิงฟรีมุมนี้แหละมุมหากินของผม เสร็จแล้วก็โซนโซนโซนมุมนี้เห็นไหม มุมหากินมุมหากิน <laughs> โอ้โหเพื่อนไปใช้ตามแล้วมาคอมเมนต์หน่อยนะว่าเฮ้ยแบบมุมเนี้ยเป็นยังไงบ้างชอบไหม แต่ผมเนี่ยผมเล่นกี่รอบผมก็เล่นมุมเนี้ยแล้วก็แบบหากินได้ทุกรอบ มุมหากินจริงๆดูดิยิงฟรีตลอดอ่ะ เล่นเนี่ยหลังรถไฟสีฟ้าเนี่ยโอ้ตัดถือถ้าดูเรียบร้อยโดนเอ้า อ้าว เรายิงก่อนด้วยนะเนี่ยทำไมแตก <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ เจอมุมหากินของพี่ไปบุกไม่เข้าหรอกครับบอกเลยสร้างตรงนี้แหละไปกำแพงสีฟ้าอันแรกเปิดอันติสแกน แปดไป ไล่ยิงไล่ยิงไล่ยิงหนึ่งตัวสองตัวโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทำไมสโคปไม่ขึ้น ในมุมหากินยิงโซนซ้ายก่อนตามสูตรโซนซ้ายเสร็จปุ๊บค่อยๆดันค่อยๆดันโอ้ยโอ้ยเยอะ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  เยอะเยอะต้องถอยแล้วต้องหลบต้องหลบก่อนเดี๋ยวผมขอหลบกำแพงฟ้าสองก่อน เยอะเยอะมาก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  ยิงจุดเกิดมัน เนี่ยยิงฟรียิงฟรีเห็นไหมยิงฟรีมุมเนี้ยถ้าเกิดว่าขึ้นสูงได้เมื่อไหร่ยิงฟรีด้านขวาแน่นอน มันหันไปทางชานชาลาอยู่ยิงฟรี โอ้โหสูตรสำเร็จสูตรสำเร็จ ถ้าเกิดเราอยู่ตรงกลางส่วนมากด้านซ้ายก็จะยิงฟรีเหมือนกันเพราะว่าด้านซ้ายก็จะไปหันไปทางแบบชานชาลาไง ถ้าเกิดโอ้ยแบตจะหมดแล้ว โอ้ตาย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  รีบจบเกมดีกว่า ฝั่งนู้นไงก็บุกไม่เข้าตอนเนี้ยน่าจะจุด A เนี่ยเหนียวเหนียวจะจัดเลยอ่ะบุกไม่เข้าแน่นอนอ่ะ อยากให้เพื่อนลองเอาไปใช้อ่ะจริงๆคือมันเหนียวแบบบุกยากมากๆอ่ะ ยกเว้นแบบฝั่งนู้นจะแบบตึงจริงๆอ่ะ ถ้าฝั่งนู้นแบบไม่ได้ตึงมากก็แบบสบายเอ้ามาหมอบเลยตรงนี้เนี่ย ดันไปดันผมดันสูงเลยนะดันสูงเลยเพราะว่าติด ติดควัน โอ้โห <laughs> อยู่บนดอยไว้เนี่ยทำไมควันมันเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้มองไม่เห็นอะไรเอายิงทะลุควันยิงเลยยิงตัดยิงตัดสองตัว กระสุนหมดเดี๋ยวรอแป๊บนึง เอาเพื่อนเราโดน ขออันตีกันปุ๊บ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 สแกนกำ ยิงยิงโอ้โหเยอะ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 ถอย ถอยกันพีคเนี่ยพีคยิงดีกว่าพีคยิงดีกว่าถ้าออกไปเต็มตัวนี้น่าจะแตกไวเลยอะ ขอพีคยิงเช็คกัน โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยชนะ ฝั่งนู้นบุกไม่เข้าอ่ะ คือแบบมันแข็งจริงแบบการโซนอย่างเงี้ย เป็นแบบเป็นจุดหากินผมเลยนะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปใช้ดูรู้สึกว่าแบบมันสุดยอดจริงๆ โอ้โห แค่ด่านแรกอ่ะ ยิงไปคือฝั่งนู้นมันสองร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม เรายิงคนเดียวไปเกือบหนึ่งในสามอ่ะ แค่คนเดียวนะ จากทั้งทีมยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกคนอ่ะ สุดยอดมาก อยากให้เพื่อนลองไปใช้ อยาก คือขอ ขอได้ไหมเพื่อนๆ แบบว่าเอาไปใช้แล้วก็เม้นว่าเทคนิคที่เอาไปใช้เนี่ยมันดีหรือไม่ดี แต่ว่าผมใช้ทุกเกมแล้วแบบมันสุดยอดจริงๆ เดี๋ยวมาดู ดูคะแนนกันใส่ โอ้โห หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม คะแนนต่อนาที แรง Mashal แปดสิบหก ดาว โอ้โห สุดยอด สุดยอด มันจริงนะตาเนี่ย คือรู้สึกว่าแบบเหนียวเหมือนคนไม่อาบน้ำเลย มันบุกไม่ขึ้นจริงๆอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอันดับกันบ้างดีกว่า อันดับหนึ่งอยู่แล้ว ชัวร์ๆ นี่ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะ แล้วก็กดไลค์ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย